สวัสดีค่ะมาพบกับออยอีกแล้วค่ะในน้ำขิงฟาร์มฟาร์มแพะมหาสนุกนะคะ แล้วก็ในวันนี้ค่ะออยก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูเครื่องทุ่นแรงอีกหนึ่งอย่างที่ออยนำมาใช้นะคะ ในการจัดการ การเลี้ยงสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพะแกะวัวควายค่ะ ในการทำความสะอาดคอกหรือว่าในการล่อนหญ้ามาให้เขากินก็คือเครื่องตัดหญ้านะคะ แต่ถ้านึกถึงเครื่องตัดหญ้านะคะ เราก็จะนึกถึงเครื่องตัดหญ้าที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็จะต้องเติมน้ำมันมีการสตาร์ทนะคะ ก็จะดูยุ่งยากนะคะ แล้วก็ใช้ยากสำหรับผู้หญิงอย่างออยนะคะซึ่งออยก็ได้ไปหาค่ะเป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้ามาใช้นะคะ ในการทุ่นแรงนะคะ ให้เหมาะกับผู้หญิงอย่างออยค่ะ แล้วก็ออยใช้มาแล้วได้สักระยะหนึ่งแล้วก็เห็นถึงข้อดีข้อเสียของการใช้เครื่องแบบนี้นะคะ ก็จะมาบอกทุกคนแล้วก็มาสาธิตวิธีการใช้นะคะ ว่าใช้แบบไหนให้เกิดประโยชน์ แล้วก็สำหรับใครที่ดูแล้วนะคะ หรือว่ากำลังคิดที่จะตัดสินใจเลือกใช้นะคะ ก็ลองดูคลิปนี้ก่อนได้ค่ะ แล้วถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ถ้าชอบค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ออยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการใช้แล้วก็ข้อดีข้อเสียของเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้ากันค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าที่ออยเลือกใช้นะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นครบชุดตามที่เห็นนี้เลยนะคะ ราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ รวมๆค่าขนส่งด้วยนะคะ และในส่วนของด้ามจับนะคะ ก็จะเป็นด้ามจับสแตนเลสค่ะ แล้วก็สามารถยืดหดได้นะคะ เอ่อ ยืดได้ยาวสุดก็อยู่ประมาณ หนึ่งเมตรสามสิบเซนค่ะ และตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีตัวปุ่ม เอ่อ safety lock ค่ะ เพื่อป้องกันการ เอ่อ เผลอไปโดนกดปุ่มสตาร์ท แล้วก็ใบตัดทำงานนะคะ ก็จะเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานได้ดีเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับแบตเตอรี่นะคะ ที่เขาให้มาค่ะ ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะคะ ขนาด ห้า แอมป์ค่ะ ก็ถ้าจุบรรจุไฟได้เต็ม แล้วก็สามารถใช้งานต่อเนื่องนะคะ ได้ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ และในการถอดหรือใส่แบตเตอรี่นะคะ ก็ใช้งานได้ง่ายค่ะ โดยการที่เรานะคะ ใส่ให้ตรงล็อกก็ดันให้สุดค่ะ ก็จะเข้าล็อกของเขาโดยอัตโนมัติค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ออยก็จะมาให้ดูที่ใบตัดของแต่ละชนิดค่ะ ว่าใช้งานยังไงนะคะ เริ่มแรกจากใบตัดพลาสติกก่อนเลยค่ะ ก็ใบตัดพลาสติกค่ะ ก็ ใส่ให้ตรงล็อกนะคะ แล้วก็ก็จะมี แหวนค่ะรองนะคะ แล้วก็จะมีน็อตตัวเมียค่ะ เราก็ขันเข้าไปสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ใช้ตัวหกเหลี่ยมนะคะ ที่เขาให้มาค่ะ ขันนะคะให้แน่นค่ะ แล้วก็ในระหว่างที่เราขันนะคะ เราต้องใช้มืออีกข้างนะคะ จับตรงส่วนที่เป็น ตัวครอบพลาสติกอะค่ะ ให้แน่นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น็อตหมุนตามมือเรานะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวออยจะมาทดลองใช้ให้ดูกันนะคะ แล้วก็สำหรับใบตัดพลาสติกนี้นะคะ ก็สามารถ ตัดได้นะคะ ในหญ้าที่มีลักษณะสั้นค่ะ แล้วก็ไม่เป็นกอนะคะ ก็จะดีมากเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะสนามฟุตบอลหรือว่าอะไรที่เป็นหญ้าต้นสั้นๆ แล้วก็อ่อนๆนะคะ และใบตัดอันต่อไปนะคะ จะเป็นใบตัดแบบชนิดเหล็กค่ะ ซึ่งมีคมสองด้านนะคะ เดี๋ยวออยจะไปลองใช้ให้ดูกันค่ะ อันนี้นะคะ ก็ประกอบเหมือนทั่วไปเลยค่ะ อันนี้ก็ให้ตรงล็อกนะคะ ซึ่งใบตัดแบบนี้นะคะ ก็เหมาะกับหญ้าที่เป็นกอมีความหนาขึ้นมาค่ะ ก็จะมีความคมมากเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเหมาะมากค่ะสำหรับการ ร่อนหญ้านะคะ ที่เป็นกอแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใบตัดชนิดนี้ค่ะ รอยตัดก็จะดู เรียบร้อยมากกว่าใบตัดที่เป็นพลาสติกนะคะ และสำหรับใบตัดตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบตัดแบบเลื่อยวงเดือนค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นใบตัดที่ครอบจักรวาลนะคะ คือถ้าใช้ใบนี้ก็ไม่ต้องใช้ใบอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ออยก็จะใช้ใบนี้เพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะตัดได้หลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้เล็กๆนะคะ หรือว่า หญ้าที่เป็นกอๆใหญ่ๆนะคะ เช่นหญ้าเนเปียนะคะ แต่ว่าที่เขาให้มาอันนี้ก็จะเป็นขนาดสี่นิ้วค่ะ ซึ่งออยลองใช้แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะกินเนื้อในส่วนที่เป็นกอๆที่ลึกๆได้นะคะ ออยก็เลยไปสั่งเพิ่มค่ะ เป็น ขนาดหกนิ้วนะคะ ก็จะใหญ่กว่าของเดิมขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็จะเป็นแบตค่ะ ออยก็หาที่เป็นแบตที่มีขนาดหกแอมป์นะคะ แล้วเมื่อชาร์จเต็มแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้งานได้ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นเลื่อยวงเดือนขนาดหกนิ้วนะคะ ที่ออยหาสั่งมาเพิ่มค่ะ เพื่อที่จะใช้งานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวออยจะไปใช้ตัวใบตัดเลื่อยวงเดือนตัวนี้ให้ดูกันค่ะ พอเราใช้ตัวที่เป็นใบตัดเลื่อยวงเดือนตัวนี้นะคะ ก็มีความแรงนะคะ มากกว่าเราใช้ เมื่อสองใบที่ผ่านมาค่ะ ก็จะมีความแรงแล้วก็มีแรงเหวี่ยงมากขึ้นนะคะ ออยก็จะใช้ใบนี้ค่ะ ในการทำงานทุกๆอย่างเลยค่ะ คือไม่ต้องเปลี่ยนใบเป็นอย่างอื่นเลย สำหรับหญ้าที่เป็นกอๆแล้วนอกจากนี้นะคะสำหรับหญ้าขนค่ะที่มีความหนานะคะ ก็สามารถตัดได้เช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็จะใช้ใบเลื่อยวงเดือนตัวนี้ค่ะ ในการตัดนะคะ เพื่อที่จะเอาหญ้าไปให้แพะแกะวัวควายของเรากินได้เลยค่ะ อันนี้ออยก็สามารถที่จะพกพาไปด้านนอกสถานที่ได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหญ้าเนเปียค่ะ ที่เป็นกอๆนะคะ แต่ว่าแนะนำให้เป็นหญ้าเนเปียที่เป็นต้นที่กำลังกินนะคะ อยู่ระหว่าง สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน คือยังไม่ขึ้นเป็นลำแข็งๆค่ะ เพราะว่าเครื่องของเราจะได้ไม่เสียแล้วก็ไม่พังง่ายนะคะ เพราะว่าอันนั้นจะมีความแข็งมากเกินไป ถ้าเราใช้งานมากๆค่ะ มอเตอร์มันอาจจะพังได้นะคะ อันนี้ค่ะก็นอกจากตัดแล้วก็สามารถตัดแต่งตัวรอยตัดของเราได้นะคะ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ มีความ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ที่จะแตกใหม่ก็จะมีความเป็นกอแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรอยตัดนะคะ และสำหรับใบเลื่อยวงเดือนอันนี้นะคะ ก็ยังสามารถนะคะตัดนะคะ ประเภทที่เป็นกิ่งอะค่ะ กิ่งของต้นไม้นะได้ด้วยนะคะ ก็เลือกกิ่งที่ไม่ใหญ่มากค่ะ ประมาณนิ้วก้อยหรือนิ้วหัวแม่โป้งเนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะตัดได้เช่นเดียวกันค่ะ และต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวิธีการดูแลบำรุงรักษาตัวเครื่องนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีความสะอาดแล้วก็สามารถใช้ได้นานๆนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะแกะค่ะ แกะส่วนประกอบออกมาทั้งหมดเลยนะคะ โดยที่ ก็จะมีวิธีการถอดนะคะ เดี๋ยวเราจะถอดให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ที่ถอดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นฝาครอบนะคะ เราก็สามารถที่จะแกะออกมาแบบนี้ได้ค่ะ และต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวิธีการแกะฝา ตัวกันกระเด็นตัวนี้นะคะ โดยที่เราจะใช้หกเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ในการ แกะค่ะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวน็อตค่ะ ที่ไว้สำหรับยึดนะคะ เป็นหัวหกเหลี่ยมนะคะ ก็ทำการไขออกมาค่ะ ค่ะ เราก็จะได้น็อตตัวนี้นะคะ ที่ไว้สำหรับยึดนะคะ ฝากันกระเด็นกับตัวเครื่องค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทำการหมุนค่ะ ให้ตรงกับเขี้ยวนะคะ ที่มีรอยอยู่นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นค่ะ ก็จะถอดออกมาได้ฝาแบบนี้นะคะ และสำหรับการทำความสะอาดนะคะ เราก็จะใช้เป็นฟองน้ำค่ะ ก็ใส่น้ำยาล้างจานหรือว่าน้ำยาซักล้างนะคะ แล้วก็บิดให้หมาดมากที่สุดอะค่ะ แล้วก็ทำการเช็ดขัดนะคะ ตัวเครื่องที่มีตัวมอเตอร์อยู่นะคะ ก็เช็ดให้ระวังนะคะ ไม่ให้น้ำเข้าไปในตัวเครื่องค่ะ แล้วก็ใช้แปรงสีฟันนะคะ ในการขัดนะคะ ตรงช่วงที่เป็นรูระบายอากาศค่ะ เพื่อที่ไม่ให้มีอะไรไปอุดตันให้เครื่องมันร้อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ผ้าค่ะ ชุบน้ำนะคะ มาเช็ดให้สะอาดค่ะ แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ แล้วต่อไปก็เป็นการทำความสะอาดตัวที่เราถอดออกมานะคะ ชิ้นส่วนต่างๆค่ะ ก็ทำการขัดได้เลยนะคะ หลังจากที่ขัดแล้วก็ล้างน้ำเปล่า แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้แห้งสนิทนะคะ และก่อนประกอบกลับคืนนะคะ เราก็ใช้เป็นน้ำยากันสนิมค่ะ พ่นตรงบริเวณหัวน็อตนะคะ เพื่อที่จะให้เขานะคะ ไม่เป็นสนิม แล้วก็สามารถจะใช้งานได้ทนมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำผ้ามาเช็ดอีกสักหนึ่งรอบค่ะ เพื่อที่จะเช็ดตัวที่เป็นน้ำมันออกไปนะคะ แล้วก็ทำการประกอบเครื่องกลับคืนเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการบำรุงรักษาเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าของเรานะคะ ต่อไปค่ะ ออยจะพาไปดูข้อดีข้อเสียนะคะ ที่ออยได้ใช้มาค่ะ ออยก็จะมาบอกกันนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับข้อดีนะคะ ก็จะมีน้ำหนักเบาค่ะ เสียงเดินเครื่องก็จะเบาด้วยนะคะ แล้วก็พกพาสะดวกค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ สำหรับผู้หญิงก็สามารถใช้ได้ค่ะ แล้วก็มีความอันตรายน้อยนะคะ เพราะว่าแรงเหวี่ยงนะคะ แรงกระแทกน้อยกว่าเครื่องตัดหญ้านะคะ ชนิดที่เป็น ใช้เครื่องที่เป็นน้ำมันนะคะ แล้วก็ราคาไม่สูงมากค่ะ แล้วก็ใช้งานได้ตั้งแต่ระดับงานบ้านเล็กน้อยนะคะ จนถึงระดับงานปานกลางค่ะ แล้วก็สำหรับข้อเสียนะคะ ก็จะมีกำลังความแรงในรอบของใบตัดอะค่ะ ไม่สม่ำเสมอนะคะ พอแบตเตอรี่นะคะ เริ่มเหลือไฟน้อยลงค่ะ กำลังของใบตัดก็จะเอื่อยช้าลงตามไปด้วยค่ะ ซึ่งถ้าเราต้องการใช้งานในระยะเวลาที่นานขึ้น เราก็อาจจะต้องหาซื้อแบตเตอรี่เพิ่มนะคะ เพื่อเป็นแบตสำรองค่ะ และข้อเสียอีกอย่างนะคะ ถ้าเราใช้งานอย่างต่อเนื่องนะคะ ในระยะเวลานานๆค่ะ โดยที่เราไม่หยุดพักเครื่องนะคะ ก็จะส่งผลเสียกับตัวมอเตอร์ของเครื่องเราได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากเราจะใช้ในระยะเวลานานอาจจะต้องมีการหยุดพักเครื่องนะคะ ระหว่างการใช้งานบ้างค่ะ ค่ะ แล้วออยก็จะมาขอสรุปนะคะ จากประสบการณ์ที่ใช้งานจริงนะคะ ก็คือถ้าเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายค่ะ แล้วก็ทุ่นแรงได้ดีนะคะ ใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะ แต่สิ่งสำคัญนะคะ เราควรหาซื้อนะคะ จากบริษัทค่ะ ที่นำมาจัดจำหน่ายนะคะ ที่น่าเชื่อถือค่ะ สำหรับนะคะ ว่าจะใช้ทนหรือไม่นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาและการใช้งานนะคะ ของแต่ละบ้านด้วยค่ะ ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับใครนะคะที่กำลังตัดสินใจจะหาซื้อนะคะ ก็เลือกดีๆนะคะ แล้วก็ถ้าดูคลิปนี้จบนะคะ ถ้าชอบค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ออยในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ
ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดแชร์ ถ้าแคร์ให้กดติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ